สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการสาธิตการจัดการกับโมดูลนะครับ เราเริ่มจากการเข้ามาที่หน้าเว็บเราก่อน จากนั้นนะครับเข้าสู่ส่วนดูแลระบบ ใส่ username แล้วก็ password ของผู้ดูแลระบบและล็อกอิน เราจะมาที่เมนู Site เลือก Preview in New Window นะครับ เพื่อดูเว็บไซต์ทาง Front End จากนั้นเข้ามาส่วนดูแลระบบไปที่เมนูซ้ายเลือก Preview คราวนี้เลือก Inline with Position นะครับ การเลือกแบบนี้เพื่อดูตำแหน่งของส่วนต่างๆนะครับ ที่ผู้ดูแล ที่ผู้พัฒนาเทมเพลตเขากำหนดไว้ เรามาดูตรงส่วน User 1 User 2 นะครับ ถ้ามาเทียบกับหน้าเว็บจริงๆ แล้วก็คือจะเป็น Latest New กับ Popular นะครับ ผมจะย้าย สองโมดูลนี้มาไว้ทางด้านซ้ายนะครับ เราจะเริ่มจากไปที่โมดูลเลือก Site Module นะครับ ไปหาโมดูลที่ชื่อ Latest New ข้อสังเกตนะครับ เดิมเนี่ยอยู่ตำแหน่ง User 1 คราวนี้ผมจะเข้าไปแก้ไข จะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เราก็ไปที่ตรงส่วน position จาก user 1 เนี่ย เราเลือกไปที่ left เสร็จแล้วก็ save มาที่หน้าแรกนะครับ มาลอง refresh เพื่อดูผลนะครับของโมดูลที่ชื่อ Latest New โมดูล Latest New ไปอยู่ทางด้านซ้ายแล้วนะครับลองสังเกต ต่อไปนะครับ เราไปอีกโมดูลหนึ่งก็คือ Popular นะครับ เดิมเนี่ยอยู่ตำแหน่ง User 2 เราก็คลิกเข้าไป ไปแก้ไขนะครับ ตรง position จาก user 2 เนี่ยให้เป็น left เสร็จแล้วก็ save จากนั้นลอง refresh ดูที่หน้าเว็บนะครับ Popular ก็ย้ายมาอยู่ทางด้าน left แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ บางโมดูลเนี่ยถ้าเราไม่ต้องการเราสามารถกำหนดสถานะ Publish ได้นะครับ อย่างเช่นโมดูล Popular แล้วก็โมดูล Latest New นะครับ คือถึงย้ายตำแหน่งไปทางซ้ายนะครับ ถ้าไม่มีประโยชน์ผมก็ปิดไป ครับไม่ให้แสดง แล้วลอง refresh ดูนะครับ ก็หายไปแล้ว ต่อไปผมจะ ไล่ปิดนะครับโมดูลที่เห็นว่าไม่จำเป็นนะครับพอดูไปมันก็รกๆอันแรกที่จัดการคือโมดูล Poll กับ Who's Online นะครับ เข้าไปส่วนจัดการโมดูลนะครับ แล้วก็ไปหาโมดูลที่ชื่อ Poll นะครับ อยู่ตำแหน่ง right นะครับ อาจจะอยู่ทางขวา แต่อยู่ตรงไหนก็ช่างเราก็ปิดไปเราก็ หยุดการแสดงผลไปเลยนะครับ ไม่แนะนำให้ลบนะครับ พวกโมดูลพวกนี้ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดการแสดงผลก็พอ ปิดแล้วนะครับ โมดูลทางด้านขวา หายไปแล้วนะครับ เราก็ได้พื้นที่หน้าเว็บเพิ่มด้วย อะไรที่ยังไม่จำเป็นอีกตรง Syndicate นี่ก็ น่าจะเอาออกซะหน่อย หาโมดูลนะครับที่ชื่อ Syndicate เจอแล้วนะครับอยู่ รายการที่ 8 นะครับ ก็สั่งไม่ให้แสดงผลนะครับ ก็หายไปนะครับหน้าเว็บเราก็จะ ดูโปร่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ต่อไปเราจะสร้างโมดูลใหม่ขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ คือบริเวณ user 1 อาจจะเป็นคำประกาศคำทักทายอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ วิธีสร้างก็คือไปที่ส่วนจัดการโมดูลนั่นแหละครับ ไปโมดูลแล้วก็ไปเมนูโมดูลนะครับ แล้วก็ site module นี่ก็คือหน้าเดิมนี่แหละครับ คลิกที่ปุ่ม new เสร็จแล้วนะครับ Title ก็กำหนดชื่อของโมดูล แล้วก็ชื่อนี้จะปรากฏทางด้านบนของโมดูลนะครับ ที่หน้าเว็บด้วย ผมก็พิมพ์คำว่ายินดีต้อนรับ โมดูลที่สร้างโดยปุ่ม new เนี่ยตรง position นะครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง user 1 นะครับ เราก็เลือก user 1 เลย โมดูลที่สร้างในปุ่ม new เนี่ยจะเป็นเหมือน บทความนะครับเราสามารถเพิ่มอะไรเข้าไปก็ได้ผมเขียนคำว่ายินดีต้อนรับนะครับทิ้งเอาไว้ เสร็จแล้วก็ เซฟครับ อาจจะเห็นว่าโมดูลที่สร้างใหม่นะครับชื่อว่ายินดีต้อนรับ ครับ บางทีอาจจะ ซ้อนขึ้นมา2อันนะครับเราอาจจะทำเครื่องหมายถูกหน้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ลบทิ้ง ทำเครื่องหมายถูกแล้วก็ไปคลิกที่ปุ่ม delete นะครับ หายไปแล้วนะครับ ให้ปรากฏแค่อันเดียวลอง refresh ดูนะครับ ก็จะปรากฏโมดูลที่ชื่อยินดีต้อนรับมาปรากฏในบริเวณ user 1 นะครับ เราอาจจะลองใส่รูปภาพนะครับในโมดูลนี้ดู วิธีใส่รูปภาพก็เหมือนกับบทความนะครับไปที่เมนูซ้ายเลือก Media Manager ขั้นตอนแรกต้องอัปโหลดขึ้นไปก่อนนะครับ ไปที่ตรงปุ่ม Browse ไปเลือกรูปที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ รูปนี้คือ pic 05 แล้วก็ Open คลิกที่ปุ่ม Upload อาจจะปรากฏข้อความว่า Upload Complete นะครับรูปก็จะควรจะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับเราก็เลื่อนดู เห็นไหมครับรูปมาแล้วนะครับเป็นรูปแมวกางร่ม คลิกที่รูปดินสอนะครับ เพื่อให้สร้าง URL code นะครับแล้วก็คัดลอกเฉพาะส่วนที่เป็น URL ไป เราจะไปที่เมนูโมดูลนะครับ Site Module จากนั้นเข้าไปแก้ไขนะครับโมดูลที่ชื่อยินดีต้อนรับโดยคลิกที่ชื่อโมดูลเลย เรามาตรงส่วน Custom Output นะครับ จะใส่รูปตรงข้างหน้าคำว่ายินดีต้อนรับก็ คลิกนะครับ จากนั้นก็ไปกด คลิกที่ปุ่ม Insert Edit Image เอา URL ที่เราคัดลอกมานะครับไปวาง จากนั้นนะครับคลิกที่แท็บ Appearance แล้วก็ทำการปรับแต่งนะครับ ตามที่ท่านต้องการ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม Save จากนั้นลอง refresh นะครับ ดูหน้าเว็บ ท่านก็จะได้โมดูลใหม่นะครับ ที่มีรูปภาพประกอบด้วย